ค่ะคุณเยาวลักษณ์คุณจิติมาคะสำหรับความเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.วันนี้ยังคงปฏิบัติการเคลื่อนที่แบบดาวกระจายไปปิดสถานที่ราชการรวมถึงการตัดท่อน้ำเลี้ยงธุรกิจชินวัตรค่ะโดยวันนี้ก็ไปปิดกรมสรรพากรและก็ติดต่อธุรกิจคอนโดมิเนียมในบริษัทในเครือ SC Asset ย่านสะพานควายค่ะขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีการไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่บริเวณกองทัพบกส่วนทางด้านการรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะ ค่ะโดยบรรยากาศการเคลื่อนขบวนของกลุ่มกปปส.วันนี้ก็ยังคงเน้นปฏิบัติภารกิจแบบดาวกระจายอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นสถานที่ราชการและตัดท่อน้ำเลี้ยงธุรกิจชินวัตรโดยขบวนของนายวิทยาแก้วพระไดพร้อมด้วยนายชัยชนะเดชเดโชได้นำมวลชนไปกรมสรรพากรย่านอารีค่ะจากนั้นนะคะก็มีการเดินทางไปติดต่อธุรกิจชินวัตรคอนโดมิเนียมย่านสะพานควายนะคะซึ่งอยู่ในเครือของบริษัท SC Asset Corporation จำกัดขณะเดียวกันขบวนของนางสาวจิตภัทรกฤษดากรได้นำมวลชนไปให้กำลังใจพร้อมมอบดอกไม้นะคะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งที่กองทัพบกด้วยค่ะส่วนทางด้านของนายถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส.ค่ะก็กล่าวว่าในวันนี้ได้ให้ฝ่ายกฎหมายเดินทางไปยื่นหนังสือต่ออัยการสูงสุดเพื่อไม่ให้เป็นทนายความแก้ต่างให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวค่ะแล้วก็ให้ยึดหลักการทำหน้าที่ปกป้องประชาชนค่ะในการยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อกล่าวโทษบุคคลและกลุ่มคนที่คิดกบฏแยกดินแดนนะคะสำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะก็ยังคงเป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะมีการวางกำลังการบริเวณโดยรอบในการตรวจตาบุคคลเข้าออกเพื่อต้องการที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ค่ะ ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.วันนี้ก็ยังคงเก็บตัวอยู่ในเซฟเฮาส์นะคะเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและในเวลา 19:30 น.ค่ะจะมาขึ้นปราศัยที่เวทีสวนลุมพินีค่ะคุณเยาวลักษณ์คุณจิติมาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ